ค่ะเพื่อนๆวันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำราดหน้าหมูหมักกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราอยู่เมืองนอกเราใช้บล็อกโคลี่หรือกะหล่ำดอกก็ได้นะคะแล้วก็จะมีแครอท นะคะ ผักนะคะ เพื่อนๆสามารถดัดแปลงได้นะคะ ผักนะคะ อยู่เมืองไทยก็ใช้คะน้าง่ายดีนะคะ อยู่เมืองนอกใช้บล็อกโคลี่นี่แหละนะคะ อันนี้หมูหมักนี่เอก็คือหมักไว้ก็คือจริงๆแล้วหมูหมักเมืองนอกไม่จำเป็นต้องหมักก็ได้นะคะ เพราะเนื้อเขานุ่มอยู่แล้ว หมูเขานุ่มอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่เมืองไทยเอก็จะหมัก น้ำมัน แล้วก็ สับปะรดสักชิ้นสองชิ้นนะคะ ถ้าเนื้อขนาดนี้ แล้วก็หมัก ใส่ น้ำมันหอยลงไป นะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ น้ำตาล พริกไทย ผงชูรส ซีอิ๊วดำหวานนะคะ น้ำปลา แล้วก็นี่ ซีอิ๊วขาว แล้วก็เต้าเจี้ยว นะคะ แล้วก็แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะใช้แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้ แล้วที่สำคัญคือเส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันนะคะเพื่อนๆ ก็คือเอาน้ำมันมาใส่กระทะ นะคะ เพื่อที่เราจะทำเส้นเขาก่อน นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาค่ะ เอก็จะ เอาเส้นมาฉาบในน้ำมันก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ sweet soy sauce ลงไป ว้าว ซีอิ๊วดำ ลงไปนะคะ เละขึ้นหักอีกแล้ว หักพอเปิดไหมเนี่ย เอาเส้นเขาให้สุกก่อนนะคะเพื่อนๆเราก็ยังไม่ต้องใส่อะไรใส่แค่นี้ นะคะ ผัดเส้นเขาให้สุกก่อน ไม่ได้กินนานแล้วเนาะราดหน้าหมูหมักเนี่ย ราดหน้าหมูหมัก ใส่ถ้วย มันเริ่มเอาไว้ ดูก่อนนะ แป๊บนึง เราก็จะผัดหมี่ขาวเขาให้สุกก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเราตัก เอาไว้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะใส่ไข่ก็ได้นะคะ ในการทำราดหน้าครั้งนี้ใครชอบไข่ก็ใส่ไข่ได้ ใครไม่ชอบไข่ก็ไม่ใส่ บางครั้งเอก็ใส่ บางครั้งเอก็ไม่ใส่ในการทำราดหน้านะคะ โอ้ร้อนชิบเป๋ง นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักเส้นเขาไว้ ในจานเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างกระทะแป๊บนึง เดี๋ยวมาทำกัน มาค่ะเพื่อนๆ นี่น้ำเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำคือเราตั้งในกระทะอ่ะเขาก็จะเดือดประมาณนี้แหละค่ะนะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ กระเทียมเจียวลงไปนะคะ กระเทียมเจียว ใส่ตามที่เพื่อนๆชอบเลย นะคะ เราใส่กระเทียมเจียวเสร็จเราก็ จะใส่ ปรุงเครื่องลงไปก่อนเลยค่ะ ให้น้ำมันเดือด ซีอิ๊วขาวนะคะ มัสรูมซอยซอสนะคะ ลงไป เราก็ ใส่ ผงชูรสลงไปประมาณ1หรือครึ่งช้อนชา นะคะ ใส่ฟิชซอสน้ำปลาลงไป นะคะ แล้วก็ใส่ ซอยบีน ลงไป ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ เราก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะเพื่อนๆ ซอยบีน เราออกเสียงเพช เราออกเสียงไม่ค่อยถูกนะคะ บางคนเรียกอะไร เรียกพาสต์ นะคะ เพื่อนๆค่ะ เราออกเสียงทีเสียงเรามันสำคัญในการ ออกเสียงครั้งนี้ แต่ว่า เราก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่หรอก แต่เพื่อนๆที่เขาเป็น ภาษาดัตช์กับภาษาอังกฤษ นะคะ เขาจะ บอกให้เราทำ ซับภาษาอังกฤษเราก็เลยขี้เกียจตามเราก็เลยใช้ เสียงนี่แหละวะ นะคะเราไม่ได้ มีเวลา ทำ คือเราทำ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะไซเกอร์ สู้กับนะคะเราไม่ได้มีเวลาบางทีเรามีเวลาเยอะบางทีเรามีเวลาน้อยนะคะเพื่อนๆบางวันเราก็ไม่ได้มีเวลานะคะหมูนี่หมักครึ่งชั่วโมงนะคะ หมูนี่หมักครึ่งชั่วโมง หรือจะหมักกลางคืนตื่นเช้ามาทำก็ได้แล้วแต่ นะคะ ใส่มากใส่น้อยตามใจเพื่อนๆเลยค่ะ ใส่หมดเลย ไว้พรุ่งนี้กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ไว้กินก๋วยเตี๋ยวหน่อยหนึ่ง นะคะพอเราใส่อย่างนี้เสร็จแล้วรอให้หมูเขาสุกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาใส่ผักกันนะคะเพื่อนๆเราสักแป๊บ นะคะ เรารอให้น้ำเขาเดือด เยอะๆเรามาคนกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ กระจายหมูให้เขา สุก นะคะเดี๋ยวเราแป๊บนึงให้หมูเขาสุกอีกนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยมาดู ว่าทำยังไงต่อนะคะทำง่ายๆอยู่เมืองนอกก็ทำอย่างนี้แหละค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ก็เขาก็ หมูอ่ะเขาก็เริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวจะขอชิมนิดนึงนะคะว่าต้องเติมอะไรอีกไหม ไม่ต้องเติมอะไรละ อร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ผักลงไปนะคะเพราะว่าถ้าเป็นบล็อกโคลี่เราจะใส่ผักก่อน เป็นบล็อกโคลี่เราจะใส่ผัก ก่อน แต่ว่าถ้าเป็นคะน้าเราต้องใส่คะน้าทีหลังแป้งมันแป้งข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ ใส่สักแป๊บนึงนะคะให้เขาสุกก่อน แล้วเราค่อยใส่แป้งมันทีหลัง หรือแป้งข้าวโพดทีหลังนั่นเอง นะคะ เดี๋ยวพักแป๊บนึง เอก็จะเอาผักแค่สลบๆนะคะเอจะไม่ให้เขาสุกมาก เดี๋ยวเราจะใส่ นี่ลงไปเลยชอบเข้มข้นมากก็ใส่เยอะนะคะใส่แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดลงไป นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะถ้าเพื่อนๆชอบ มัน ชอบเขาเข้มข้นเพื่อนๆก็ใส่ เยอะๆได้แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบเข้มข้นปานกลางก็ใส่นิดหน่อยพอ นะคะ คนเขานะคะที่สำคัญนี่แป้งต้องสุกนะคะถ้าแป้งไม่สุกนี่ท้องอืดนะจะบอกให้ คนเขา นะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดก้นนะเพื่อไม่ให้เขาติดก้นกระทะ นะคะ มันก็จะเริ่มเหนียวเหนียวแล้ว ถ้าเขาสุกเขาจะ ถ้าเขาสุกสีแป้งเขาจะใสนะคะเพื่อนๆถ้าเขาสุกสีแป้งเขาจะใส แล้วแป้งเขาก็จะลื่นๆนะคะเนี่ย ดังนั้นเราคนไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งไปชิมตอนนี้นะเดี๋ยวท้องอืด <laughs> ท้องอืดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยทีหลังนะคะเพื่อนๆ เราจะ ใส่พริกไทยตอน ลงเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วราดหน้าง่ายๆ ราดหน้าหมูหมักง่ายๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะให้เขา สุกเต็มที่กว่านี้ก่อน มาค่ะเพื่อนๆ เราให้เขาสุกนิดหนึ่งก่อนนะคะนี่ แป้งเขาสุกนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะมาชิมเขาดูนะคะเพื่อนๆเราจะต้องใส่อะไรเพิ่มเติมอีกไหม โคตรอร่อยอ่ะ เนื้อดู หมู นะคะ เอ๋ก็เอาประมาณนี้แหละนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปแป๊บนึง มาค่ะเดี๋ยวเราปิดไฟเลยนะคะเพื่อนๆเราปิดไฟ แล้วเราก็จะมาราด นะคะ เปลี่ยนทัพพี ว่า ทำไมพี่เอเปลี่ยนทัพพีเพราะทัพพีนี้เขาไม่ใช่กับกระทะแบบนี้ไง นี่ค่ะว้าว ฉ่ำๆนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่คือราดหน้าฉ่ำๆของเรา นะคะนี่ราดหน้า หมูหมักฉ่ำๆของเรา มาค่ะ เราจะราดลงไปแล้ว นี่มาเลย นี่ค่ะ นี่ ว้าว มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอด สามีไม่กินนะราดหน้าสามีชอบกินก๋วยเตี๋ยว สามีไม่กินราดหน้านะคะไม่ต้องไปห่วงแก นะคะเสร็จแล้วค่ะ ราดหน้าหมูหมักของเรา พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ นี่ค่ะเพื่อนๆน่ากินไหม อาจจะรีวิวนิดนึงเดี๋ยวจะใส่พริกแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ นี่เดี๋ยวเราจะ ใส่พริกแล้วค่ะ ว้าว กี่ช้อนดี ใส่พริกเอ๊ะชอบกินเปรี้ยวๆหวานๆเอาเปรี้ยวออก นะคะใส่พริก3ช้อน จะรอดไหมกูเนี่ย3ช้อนไม่พอ3ช้อนครึ่งนี่ ไปค่ะเดี๋ยวไปกินกันนะคะเพื่อนๆ กินกันเดี๋ยวเจอกันคลิปกินนะคะ ไปแล้วคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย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 